ชื่นมื่น น้องวิว ลูกสาว เฉลิมพลมาลาคำ เข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่น ขอแสดงความยินดีกับน้องวิวลูกสาว เฉลิมพลมาลาคำเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นมื่น ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของนักร้องหมอลำชื่อดัง เฉลิมพลมาลาคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่ล่าสุดลูกสาวคนเล็กน้องวิว สิริภาพรมาลาคำได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มสุดอบอุ่นเมื่อวันที่ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉลิมพลมาลาคำได้แชร์โพสต์เฟซบุ๊กของกิตธัญญาวาจาดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิ้ลที่ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความร่วมแสดงความยินดี ระบุว่าร่วมแสดงความยินดีกับน้องวิว น้องจีโน่นางสาวสิริภาพรมาลาคำ นายธนกรเล่าติกุลลูกสาวหลานนายกเฉลิมพลมาลาคำณท่าลาด ท่านประธานดรสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและภรรยาบ่าวสาวครองรักครองเรือน ครองหัวใจอย่างมั่นคงตลอดกาลค่ะท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม